คัตตันบัต
คนที่ไหนเรียกคัตตบัต
คนลำตะเสาเรียก
มีแต่คอตตันบัต
นี่ชักช้าจริง
อ้าว
ชักช้าจริง
อุ้ย โอ้โห
หกหมดแล้วน่ะ
หกเลย
แล้วไข่เคย
ไก่ตีนขาดหมดเลย
เฮ้ยมึงไม่เอามือหยิบแล้ว
กับมือกูไม่ว่าง
แล้วมึงเอาแล้วกูจะมากินไงอะ
ให้มันกินอย่างนี้แหละ
เฮ้ย
นี่กุสุมา
ช้อนตักมาดิ
กุสุมาชอบ ว้าวมีวาซาบิด้วย
เฮ้ยนี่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 
ให้มันนี่ เออมันจะได้กินดีไหมเนี่ย
เนื้อหนังไม่จะเอาเลยเหรอเป็ดอะเอาแต่ตีนเหรอ พี่อย่าทิ้งสิกุสุมาเสียดาย
ทิ้งเลยทิ้งเลยเอาโอเคโอเคไม่ทิ้งก็ได้อะ
กินได้
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
กินได้
โหทำไมแล้วเอาลังต่อมาทำด้วยเนี่ย
ใช่อันนี้
มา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 เดี๋ยวป้อนให้นะ
ข้าวเมา
เออเสียดายเสียดาย
มีเบอร์ไลน์แมนไม่วานสั่งให้มัน
นี่ไงเอาให้แล้วเนี่ยสั่งทำไมล่ะ
เออใช่ไหม
เขาก็ดีนะลูกกูเป็นร้อนในวันนี้ไม่เผ็ดนะเนาะ
พี่รักกุสุมามากเลย นะถึงแม้ว่าพี่จะเจอกุสุมาไม่นานนะแต่ว่า พี่พูดได้เลยว่ากุสุมาคือผู้หญิงคนเดียว ในใจของพี่ชเวลอง
โอ้ยไข่หวาน
และ วันนี้พี่จะป้อนข้าวกุสุมา ซึ่งพี่ไม่มีโอกาสนะ
เฮ้ย
พี่ไม่ได้ทำแบบนี้แต่ว่า มันเป็นโอกาสสุดท้ายขอให้พี่
อาปาก
ได้ป้อนข้าวกุสุมาสักหน่อยนะนะ นะ กุสุมา
พ่อทอดไข่หน่อยดิ
ทอดเขาดูลิเกไม่ทอดแล้ว
มา
ไม่กินเลย
อ้ามอ้ามอ้าปากอ้าปาก
อาปากให้พ่อหน่อย
อ้าปากเลยกุสุมาพี่จะป้อนข้าวให้
เร็ว
อาปาก
เฮ้ยอาโกเดี๋ยวตาย
อ้ามนิดเดียวนิดเดียว
ปาก
ไม่ต้องอ้ามากมากอ่ะอ้าแค่นิดเดียวพอ
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่ชอบ
แบบ กินแบบเอ่อผู้ดีอ่ะน้อยคำไม่น้อยอ้าปากแบบอ้ามอ้ามอ้าม
ไม่ชอบ
อ้าปาก อ้า
อาปากน้องเพลงรัก
อ้า
อา
อ้าม
อาสิ
อ้าปาก กิน
ไข่หวานไข่หวาน
ไข่หวานด้วย
อืม กิน เคี้ยวไปเคี้ยวไปเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
โอ้ภูเขาไฟฟูจิระเบิด
เอาอะไร
หูหู หูหู
อะไร
หู
หุงข้าวไม่ได้หุง
เอาไว้พ่อกินมา
ก็บอกหุงอ่ะ โอ้โหถุงถุงยาวด้วย ไปเก็บไว้เก็บไว้
เอาเก็บไปกินตอนเช้า
ดีเหมือนกันมันต้องกินนี่นี่ซอสตามนะ เอา อ่าไม่เอาพริกก็ได้ไม่เอาพริกก็ได้เออเดี๋ยวเผ็ดเดี๋ยวเผ็ด
เดี๋ยวมันเลี่ยนเดี๋ยวมันเลี่ยน
เอ้า
ตัดเลี่ยน
มันเป็นน้ำซอสน้ำซอส
น้ำซอส
เออมันต้องกินตามไข่เจียวไง
ไข่ไข่หน่อยฟาบาทไข่ตบ
เฮ้ยมึงกลับมายิ้มแล้วมายืนก่อนเร็ว
อะไรนะไข่ตกนะ
ไข่ตบหน่อยไข่ตบ
ยิ้ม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 
อ่ะ
อาปาก
อ่ะ
ฟาบาททำอะไรอ่ะ
บอกว่าไข่ตก
ไม่ใช่ ให้กินแก้ม ให้กินแก้ม
ไม่ปกไข่ป้อนวะ
ไข่ป้อนเนี่ย
ไข่ตบ
ไม่ใช่ตบอย่างนั้นฟาบาทเอาไข่ตบตูด
อ่าเดี๋ยวพี่ป้อนนะ
นี่นะไข่ตบถ้าไข่ต่อยเนี่ยหลับ
แต่พี่ป้อนนะดีดีดีถอยไปดิ เปิดสมากินดีๆนะจ๊ะ
เ
หนึ่ง สอง
เฮ้ย หายลิ้นหมาออกแล้ว บ้าปะเนี่ย
พี่พลเลย พลเลย
มึงห่วงข้างบนไม่ห่วงลิ้นเลย
พลเลย
ยืนให้เรียบร้อยเดี๋ยวเขาจำได้เออ
เฮ้ย
นี่ไว้
เฮ้ย
เมื่อกี้เห็นอะไรไหม
เห็น
เห็นอะไร
ไข่กุสุมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไข่เอานี่ไงไข่เจียวเนี่ย
โอ้ นมปิ้นแล้วนมปิ้น
เฮ้ยเดี๋ยวเพจปิ้วปิดลงก่อนเร็ว
เอามาทำไม
ชอบเลยกระดูกไก่
มีเป็ดหรือเยลลี่อ่ะ
ทำไมมันเป็นไข่มันเย็น
อันนี้อะไรอ่ะ
เขาเมาเขาเมาไปยังค่ะ
โอ้ และเอามาซะเยอะเลย ไม่แบ่งคนอื่นซื้อมั่ง
อะไรอ่ะ
ข้าวเหมา
เขาเมาเขาเมา เขาเมา
ข้าวเหมา
ให้มานี่
เห็นแล้วข้าวเหมาอะไรนั่นอ่ะ
ไปกินก่อน
กินยังไง
มึงก็ยิ้มยิ้มไปสิวะ ยิ้ม สุขสุขเออ โอ้โห
กินเข้าไปทีเดียวเลย
เขาเมาเขาเมา กินดิเคี้ยวดิ มึงเคี้ยว
ชอบกุสุมาชอบของหวาน
ชอบชอบ
เออ
รับกูด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่กลับไม่เลิก
ยังยัง
กลับบ้านแล้ว
เขาจะไปทะเล
ไหนก็กินของหวานแล้วมันต้อง หวานมันต้องตัดด้วยเค็ม นะ เคยเห็นไหมหวานมันต้องตัดด้วยเค็มมันจะได้อร่อยไงกุสุมามานี่ดิฮะ ถอยไปไหน
ไปร้อนไหน
เออดีแล้ว
ที่หลังติดแอร์ได้ไม่ร้อน
ข้างในน่ะเก็บไว้
พ่อพ่อไปทอดไข่เหรอพ่อ
เขาสงสารไปทอดไข่จริงกันเนี่ย
สงสัยจะใช่
เอาเอาเอา
มึงหนาวเลยเนี่ยสั่นเลย
อันนี้อะไรอ่ะ กินได้เลยปะ กินได้เลยนะอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกินประกัด กึ๊บ
เออ
กึ๊บ กึ๊บ
มันต้อง
เอออืม
เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด
เอ้ยมึงดูได้เสียงก๊อฟนะมะม่วงหรือฟันกูที่แตก
ม่วงมะม่วง
ไปเอาน้ำมาไปเอาน้ำมาพอแล้วพอแล้วหลายคำเกินแล้ว
เคี้ยวเคี้ยว
เออเดี๋ยวกุสุมาอิ่ม
มึงทำหน้ามีความสุขสิวะ
ใครขอเรื่องนี้เนี่ย
นี่ไงแม่เขานั่งดูอยู่เนี่ย
แม่เขานั่งดูอยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาขออยากดูเจ้าภาพเนี่ย
ใช่เหรอ เหรอ
ใช่เขาอยากดู
เราเปลี่ยนตัวเล่นกันไหมแม่
เฮ้ย
<laughs> ทำไมอ่ะ
อยากให้แม่เขาลงมากินมะม่วงเบา
เออเขากินแล้ว
กินน้ำกินน้ำหน่อยมันติดคอ
ทำไม ทำไมทำกับใจเพชรอย่างนี้
ใจเป็นแล้วเปลี่ยนอีกแล้วเฮ้ย
คู่คู่แข่งไออินน่ะ
อ่ะแล้ว
ฮะ
ใครอ่ะ
คู่แข่งกับไออิน
ชื่ออะไร
ไอซาด
มามาไอพี่ป้อน
โอ้โห เอาปุ๊บ หมดยังหมดยัง โอ้มีก๊อกสองด้วย ก๊อกสอง
โอ้ยังหนุ่มยังแน่นมาแค่ปิดเดียว
มาแค่เนี้ย
หน่อยเดียว
นี่ดูบาสดูบาสนี่ดูบาสนี่นี่บาสช่ำชองเป็นไงเดี๋ยวดูเฮ้ยปุ๊บ
โอ้ไปเลยเหี้ยมาแต่ลม ไปเลย
โอ้ไม่มีไม่มีอะไรเลย
ควาย